เพราหมูกรอบจ้าเพราหมูกรอบจ้าหนักๆไปเลยจ้า
กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวหนักๆนะครับออเดอร์ดีมากครับป้าไม่ทันแล้วครับ
โอเค จ้าทำไม่ทันแล้วจ้า
ทำไม่ทัน สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งกล่องแตกนะครับหรือร้านป้าหมวยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าออเดอร์ป้ามีอะไรบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับร้านนี้ขายดีมากนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เมนูอะไรครับป้า
นี่กะเพราหมูกรอบจ้ากะเพราหมูกรอบจ้าหนักๆไปเลยจ้า
กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวหนักๆนะครับออเดอร์ดีมากครับป้าไม่ทันแล้วครับ
โอเค จ้าทำไม่ทันแล้วจ้า
ทำไม่ทันแล้วนะนี่ไข่เจียวนะครับ
จ้านั่นคือไข่เจียว
อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าผมเองใช่ไหมอันนี้
ใกล้ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเค อันนี้ก็ข้าวเหนียว
ร้านป้าเข้ามาทางถนนรอบเกาะประมาณ150 เมตรนะครับ ป้ายุ่งเลยนะครับ
ยุ่งเลยจ้าตอนนี้3 ออเดอร์เดี๋ยวทำไม่ทันจ้า
สามออเดอร์ อันนี้ไข่เจียวสามฟองใช่ป่ะ
ตายเลยมันเย็นสักนิดก่อนเดี๋ยวมันจะ
ละลายไหม
ละลาย ชืบชืบ
นี่ไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียว ร้อนมากมาย ไข่เจียวอันนี้เป็นไลแมนไหมจ้ะแล้วก็
ระหว่างรออเดอร์นะครับ โอเค
ไก่จ้ากะเพราไก่จ้า
เอาไก่นะเมนูต่อไปนะครับ
<laughs> ไหนละไก่หาไก่ก่อน ฆ่าไก่ก่อน ชืบ เอาไก่ โอเค
ป้าต้องหาผู้ช่วยแล้ว
หาผู้ช่วยบางที
เมนูต่อไปนะครับ อันนี้เมนูอะไรป้า
กะเพราไก่สับ
กะเพราไก่สับนะครับ
2 กล่องไข่ดาวด้วยเห็นไหม
อันนี้ออเดอร์ผมนี่
ใช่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 
<laughs>
เอาไก่สับไข่ดาวยังแล้ว
แล้ว
ไข่เจียวได้
อันนี้ กะเพราไก่สับนะครับ อันนี้ป้าใช้ส่วนไหนมาน่องติดสะโพกนะครับ
น่องติดสะโพกจ้ะ พอเปิดพัดลมมาถึงมันก็จะเป่าไฟ
ไฟมันจะไม่ค่อยขึ้นนะ
เหงื่อไหลหน้าแล้วนะ ร้อนมากนะฝนตกให้หน่อยก็ไม่ได้
ถูกไหมป่ะ ได้ออเดอร์เยอะๆ
โอเค
กะเพราไก่สับนะครับ
เอาไก่สับ อันนี้น่าจะเป็นของไลน์แมนต้มยำไก่ ต้มน้ำไว้ก่อน
ตอนนี้ป้าก็พันละวันเลยนะ
<laughs> ไฟอ่ะไฟอ่ะทำไมมันช้า
แบบนี้เพลินนี้ป่ะ
อ่าใช่
มาปรุงกันนะครับน้ำตาลนะครับ
<laughs> ขวดไม่สวยเลย
ผม ไม่เป็นไรผมชอบทำข้าวเหมือนกันนะป้าไม่เป็นไรครับ
ไม่ ต้องดับกันเดี๋ยวนะ
เออไม่ต้องหรอกนี่ละ
อืม พริก
ขวดไม่สวยแต่ว่าขวดเราสะอาด
อ๋อ โอเค
โอเค พริก
รอไฟ
ไปนะครับ
ทำไมมันช้าจังนี่อ่ะเวลาเรา
กัดใจใช่ไหม
รีบๆนะใช่
เออ
<laughs> มันต้องใช้หัวเร่งนะ
ใช่ใช่ครับต้องแบบเตาแบบไฟฟู่ขึ้นมา
ไลแมนอะไรเอ่ย
<laughs>
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวใช่ไหมเอาเอ็นนี่จ้า
นะครับ
<laughs> เห็นไหมอ่ะยุ่งนะมูนฟังไม่ลืมแล้ว เป็นพันอ่ะ970อู้ร้อนอ่ะ
ตอนนี้ป้าใส่กะเพราไปแล้วนะครับ
ไฟมันช้าจังเลยไม่ทันใจลูกค้าเลย
ได้อยู่ป้า ผมก็ทำช่องเกี่ยวอาหารนี่แหละแต่พอมาทำงานเนี่ยไม่มีเวลาทำเลยทีนี้
นะ โอเค
เอามาถ่ายป้าแทนแล้วกันนะ
<laughs>
โอเคตักข้าวนะครับ
ข้าวแล้ว ข้าวก็ หุงรอไว้สองหม้อแล้วก็มาเทลง
ไม่พอหรอกสองโมงนั้นนะ
ก็หุงเรื่อยๆไงมันจะได้นั่นพอหมดอันนี้แล้วก็มาเทลงหม้อใหญ่
เออ โอเค ป้าขายดีมากเลยครับทำคนเดียวป้าทำคนเดียวไหมครับ
จ้ะ ทำคนเดียวจ้า
เออเก่งจัง ยอด
ทำคนเดียว
มา ผมช่วยเป็นกำลังใจให้นะทำอะไรช่วยอะไรไม่ได้นะ
<laughs> อายะ <laughs> จะเป็นกำลังใจใช่ไหม
โอเคนะฮะ
จ้ะ โอเค ให้สุกๆสักนิด
เสร็จแล้วนะครับกะเพราไก่สับเนี่ยป้าใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว
จ้า ให้สุกๆหน่อยนะ
สีสันหน้าตาน่าทานมากครับ
เดี๋ยวลูกค้าจะคอมเมนต์วันนั้น อะไรนะไข่เจียวหมูสับบ้าไข่หนูไม่สุก
อ่า
มันรีบอะนะ
อ่า
มัน ไลแมนสามคนแก๊ปสองคนอะไรแบบเนี้ยมัน
เออ
เราก็รีบเนี่ยต้มยำไก่กับ สามชั้นคั่วพริกสามชั้นหมู
อืม
เออดีเหมือนกันนะแบบนี้นะไปหลายๆร้านรีวิวไปหลายๆร้าน
อืม ไข่ดาวนะครับ
อ๋อก็พวกอย่างนี้ ตัดเอา เออ ไก่ สุกหมดแล้วนะ
ครับว่าใส่เลยครับจัดเลย มาครับ ตักเสิร์ฟเลยครับมา
เออ เราต้องทำเวลาไหมอ่ะ เหมือนไลแมน
ใช่ครับมันต้องทำแหละแต่ถ้าทำไม่ได้ก็สุดวิสัย
มันจะเที่ยง อ๋อ